ซี่ ปีนั้นแม่รัดมาครัวบ่ได้ยากคือซุมื้อนี่มื้อนี้ซุมื้อนี่ บ่นนเป็นโตตั้งโตหลักเนาะสำหรับการเฮ็ดครัวนะครับแล้วก็หลักๆก็ดูงาน ในวง นะครับดูงานประสานงานนู่นนี่นั่นไม่หยังซุมื้อนี่ทีมงานกับเบาโน้นเบาโน้นเบาโน้นมีหยังกับเบาโน้นไปโพสในกลุ่มคณะเนจังสันจังซี่พันหัวหลัวคือบอกทั่วขึ้นข้างอยู่ข่อยซุมื้อนี่แม่ อีกไม่กี่เดือนหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 8 ก็จะสิ้นสุดจบลงวันที่ 26 มิถุนายนปิดวงที่บ้านพักหมอลำใจนะครับพ่อแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้บ่าวผู้สาวนะครับลางคนก็มาเบิงหลายแล้วลางคนก็บ่ทันมาเบิงนะครับ ฝ่าวมาเบิงเด้อสิเบิดคอยไปนาแล้วแม่นะครับมาเบิงว่าเป็นหยังใจเกินร้อยมีงานซุมื้อบ่ได้ขาดสาย มีงานซุมื้อยาวไปฮอดปีหน้าพฤศจิกายน 2568 แล้วก็กุมภาพันธ์ 2568 คิวงานเต็มครับบ่มีมือลงแล้วสำหรับเจ้าภาพที่จ้างใส่บุญเดือน 3แล้วก็เจ้าภาพที่จ้างใส่บุญกฐินบุญแจก จองก้อนได้ก้อนหัวหน้าบอยบ่ได้ยากนะครับเข่าตุกเข่าสอบหนึ่งว่าน้อยตัวหนึ่งเป็ดน้อยก็ได้ 0948194135 0874203529 จองก้อนได้ก้อนครับพี่น้อง นะครับปีหน้าความอลังการยิ่งใหญ่ ปังแน่นอน นะครับสคริปต์ การโชว์บ่ว่าจะเป็นสคริปต์ของโชว์บ่ว่าจะเป็นสคริปต์วัฒนธรรมโชว์วัฒนธรรมโชว์ ชุดแต่ละชุดเพลงสคริปต์แต่ละเพลงนะครับก็เริ่มเปรยๆออกมาแล้วนะครับอลังการงานสร้าง หัวหน้าบอยใส่ใจทุกรายละเอียดครับ หัวหน้าเป็นคนละเอียด ในเรื่องในส่วนของการโชว์ อันใดบ่ดีปรับเปลี่ยนแก้ใหม่นะครับซุมื้อนี้ก็เปลี่ยนเพลงหลายเพลงแล้วเด้แม่นะครับเพลงก่อนเตยมื้อเช้านี่ข่อยขนลุกพระเอกอาร์มน้อยทศพล เพิ่นอ่านเตยเพลงอัน มุกดาหารแม่หยังนี่ล่ะโอ้จังแม่นเสียงเพิ่นเนาะเสาะใสจังแม่นบุญจังเพิ่นเอาหยังมาเฮ็ดบุญมาแต่ชาติแล้วชาตินี้เพิ่นก็เลยเสียงม่วน เข้าไปเบิ่งเด้อครับบอนนอัปเดตลงที่เพจคณะแล้วนะครับสำหรับไลฟ์สด วัดกันทรอมน้อยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษไปฟังเสียงพระเอกอาร์มน้อยทศพลเพิ่นเตยก่อนล่ำไหม Happy Birthday สุขภาพแข็งแรงนะคะลูกโนนขอบคุณแม่พยอมชัยชาดาครับขอบคุณอีแม่เด้อมือนั่นก็อันต้มไก่ก็แซ่บปลาแดกบองอันกินครับทอดไข่ไม่บีก็แซ่บแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงปีหน้าพบพ้อกันวัดพระธาตุนาดูนเด้อแม่วัดพระเจ้าใหญ่พุทธไธสงคิวเต็มเพิ่นจองบ่ทันนะครับเจอกันปี69เลยอยู่ดีมีแห้ง สุผู้สุคนเด้อครับ ไปทางใดบ่าวนนท์ หลังโรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่เส้นรอบเมืองร้อยเอ็ด ไปเส้นสารคาม เด้อครับแม่ บ่ไกล บ่ไกล ส่ำไก่บินตก ตั้ง Google Map มาเลยครับ โรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาย่างห้าง มาเบิ่งหนัง มาซื้อแนวแซ่บแนวนัว ตั๋วพ่อเฒ่าแม่เฒ่า มาซื้อของอยู่ไทยวัสดุพุ้นก็ได้ มาซื้อของอยู่โฮมโปรก็ได้ กระเบื้องแตกสายยางรั่วหยังเจ้ากะว่ามา มื้ออื่น 7 โมงเช้าเบิ่งหมอลำแล้ว แล้วเจ้าจั่งเมือนะครับ ห้องน้ำก็บ่อึดบ่อยาก ในวัดก็มี ในห้างก็หลาย